เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
ข้อที่ สิบเก้า คุณลักษณะดังต่อไปนี้ตรงกับการปกครองระบอบประชาธิปไตยในระบบใด หัวหน้าฝ่ายบริหารมีที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชน ฝ่ายบริหารและฝ่ายนิติบัญญัติอยู่ภายใต้หลักการแบ่งแยกอำนาจ ประมุขฝ่ายบริหารมีวาระการดำรงตำแหน่งตายตัว ในภาวะปกติ หัวหน้าฝ่ายบริหารไม่อาจถูกลงคะแนนเสียงไม่ไว้วางใจโดยรัฐสภาเพื่อให้พ้นจากตำแหน่งได้ หนึ่ง ระบบประธานาธิบดีกึ่งรัฐสภา สอง ระบบประธานาธิบดี สาม ระบบฉันทานุมัติ สี่ ระบบเลือกตั้ง ห้า ระบบรัฐสภา โจทย์ข้อนี้นะ เขาก็ถามเกี่ยวกับการปกครองระบอบประชาธิปไตยนะ ว่าเป็นประเภทไหน ซึ่งอันนี้เนี่ยมันออกข้อสอบบ่อยมากๆเลยนะ ออกแน่นอนปีละข้อนะ บางปีเนี่ยก็จะถามว่าระบบนี้กับระบบนี้ต่างกันยังไง หรือเหมือนกันยังไงนะ หรือบางปีเนี่ยก็จะให้ข้อมูลมาแบบนี้นะ แล้วก็ถามเราว่าเป็นระบบไหน บางปีเนี่ยก็จะให้ประเทศมานะ แต่ละประเทศ แล้วก็ถามเราว่าประเทศนี้เป็นระบบอะไรนะ ซึ่งเราเนี่ยควรจะจำให้ได้นะ เราควรจะรู้ลักษณะเด่นของแต่ละระบบนะ แล้วก็ควรจะรู้ว่าแต่ละประเทศเนี่ยใช้ระบบไหน ทีนี้เรามาดูกันก่อนนะ การปกครองระบอบประชาธิปไตยเนี่ยแบ่งด้วยกันเป็นสามประเภทหลักๆนะ ซึ่งหนึ่งก็คือระบบรัฐสภานะ สอง ระบบประธานาธิบดี สาม ระบบกึ่งประธานาธิบดีกึ่งรัฐสภานะ ขอย่อว่ากึ่งเนาะ ทีนี้เรามาดูกันที่ระบบรัฐสภากันก่อนเนาะ ระบบรัฐสภาเนี่ยหัวหน้าฝ่ายบริหารนะเป็นนายกนะ ก็คือมีนายกเป็นประมุขหัวหน้าหัวหน้าฝ่ายบริหาร การใช้อำนาจเนี่ยจะเป็นหลักการเชื่อมอำนาจนะ อำนาจนิติบัญญัติ อำนาจบริหาร และอำนาจตุลาการเนี่ยมีการเชื่อมอำนาจกัน และใช้หลักถ่วงดุลซึ่งกันและกันนะ ซึ่งอันนี้เนี่ยก็จะเป็น keyword หลักนะของระบบรัฐสภานะ ถ้าเราเห็นคำว่ามีการถ่วงดุลอำนาจกันอย่างเงี้ย ก็ให้เรานึกถึงรัฐสภาขึ้นมาก่อนเลยนะ ต่อมานะ ระบบรัฐสภาเนี่ย นายกมีสิทธิ์ที่จะยุบสภาเพื่อเลือกตั้งใหม่นะ และรัฐสภานะ มีสิทธิ์ที่จะเปิดอภิปรายเพื่อลงมติไม่ไว้วางใจได้นะ ต่อมาเรามาดูกันที่ระบบประธานาธิบดีนะ ระบบประธานาธิบดีเนี่ยก็จะมีประธานาธิบดีนะเป็นประมุขฝ่ายบริหารนะ การใช้อำนาจเนี่ยก็จะเป็นการแยกอำนาจนะ ซึ่งอันนี้เนี่ยก็จะเป็นลักษณะเด่นนะของระบบประธานาธิบดีนะ เป็นการแยกอำนาจกัน ถ้าเราเห็นคำนี้ปุ๊บเนี่ยให้เราพิจารณาได้เลยนะว่าเป็นประธานาธิบดีหรือเปล่าถูกไหม ซึ่งการจะใช้หลักการแยกอำนาจจากกันโดยอิสระนะ อำนาจบริหารเนี่ยไม่มีอำนาจที่จะยุบสภานะ อำนาจบริหารในที่นี้ก็คือหมายถึงประธานาธิบดีเนาะ ในขณะเดียวกันนะ อำนาจนิติบัญญัติหรือรัฐสภานะ ก็จะไม่มีอำนาจเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาลนะ ต่อมาอันสุดท้ายนะ ระบบกึ่งประธานาธิบดีกึ่งรัฐสภานะ จะมีประธานาธิบดีนะ เป็นหัวหน้าฝ่ายบริหาร และระบบนี้นะ ก็จะมีนายกด้วยนะ ซึ่งนายกเนี่ยจะทำหน้าที่เหมือนรองนายกในระบบรัฐสภานะ โดยหลักการใช้อำนาจเนี่ยจะเป็นแบบผสมผสานนะ และรัฐสภานะ มีสิทธิ์ที่จะลงมติไม่ไว้วางใจนายกได้นะ แต่ไม่มีสิทธิ์ที่จะลงมติไม่ไว้วางใจประธานาธิบดีนะ ถ้ามีมติเนี่ย ถ้ามีมติที่จะไม่ไว้ ถ้ามีมติไม่ไว้วางใจนายก อ่ะ นายกเนี่ยจะต้องลาออกนะ แต่ประธานาธิบดีเนี่ยไม่ต้องลาออกนะ ต้องอยู่ให้ครบวาระเนาะ ประธานาธิบดีเนี่ยมีอำนาจในการยุบสภาเนาะ ซึ่งตารางนี้เนี่ยสำคัญมากๆเลยนะ เป็น keyword หลักๆเลยนะ เราควรจะจำให้ได้ครบทุกข้อเลยนะ สี่บรรทัดเองเนาะ ขอเพิ่มไปอีกนิดนึงละกัน ก็คือในแต่ละประเทศเนี่ยที่ใช้นะ อันนี้ก็ต้องจำให้ได้อีกเหมือนกันนะ ออกข้อสอบบ่อยจริงๆนะ ควรจะจำให้ได้ ในระบบรัฐสภาเนี่ยมีประเทศไหนที่ใช้บ้าง ประเทศแรกเลยก็คือประเทศเรานะ ประเทศไทย ญี่ปุ่น อังกฤษนะ ออสเตรเลีย สิงคโปร์นะ ใช้ระบบรัฐสภา ต่อมาแบบประธานาธิบดีนะ ก็อย่างที่เรารู้จักกันเนาะ ประเทศอเมริกานะ สหรัฐอเมริกา ฟิลิปปินส์ ขอเขียนตัวย่อแทนเนาะ เกาหลีใต้ South Korea นะ แล้วก็อินโด ต่อมาระบบกึ่งประธานาธิบดีกึ่งรัฐสภานะ ยกตัวอย่างก็อย่างเช่น ฝรั่งเศสนะ หรือรัสเซีย ซึ่งประเทศเนี่ยมักออกข้อสอบบ่อยๆนะ เราควรจะจำให้ได้เหมือนกันนะ ตารางนี้สำคัญมากจริงๆนะ ต้องจำให้ได้จริงๆเนาะ ทีนี้เรามาดูที่โจทย์กันต่อนะ เขาถามว่าคุณลักษณะดังต่อไปนี้นะ เป็นระบบใด หัวหน้าฝ่ายบริหาร มาจากการเลือกตั้งของประชาชน อันนี้ชัดเจนเลยนะ หัวหน้าฝ่ายบริหารที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชนเนี่ย ก็คือประธานาธิบดี เพราะว่าถ้าเป็นระบบรัฐสภาเนี่ย ประชาชนนะจะเลือกสสและให้สสไปเลือกนายก ซึ่งเป็นประชาธิปไตยทางอ้อมถูกไหม แต่ถ้าการเลือกตั้งของประชาชนเพื่อไปเลือกหัวหน้าฝ่ายบริหารเนี่ย ก็คือการเลือกประธานาธิบดีเนี่ย จะเป็นประชาธิปไตยทางตรงเนาะ ต่อมานะ ฝ่ายบริหารและฝ่ายนิติบัญญัติอยู่อยู่ภายใต้หลักการแบ่งแยกอำนาจนะ อันนี้เนี่ยชัดเจนเลยนะ หลักการแบ่งแยกอำนาจ แปลว่าเป็นแบบประธานาธิบดีแน่นอนเลยถูกไหม เพราะอันนี้เป็นลักษณะเด่นนะของระบบการปกครองแบบประธานาธิบดีนะ เพราะฉะนั้นข้อนี้เนี่ยตอบข้อสองเลยเนาะ ทีนี้เรามาดูกันต่อเนาะ ประมุขฝ่ายบริหารมีวาระการดำรงตำแหน่งตายตัว อันนี้ก็ถูกเนาะ ก็ยังอยู่ในระบบประธานาธิบดี ต่อมาในภาวะปกติฝ่ายในภาวะปกติหัวหน้าฝ่ายบริหารไม่อาจถูกลงคะแนนเสียงไม่ไว้วางใจโดยรัฐสภานะ เพื่อพ้นจากตำแหน่งได้ อันนี้ก็ถูกอีกเหมือนกันนะ ว่าตรงกับระบบ ระบบประธานาธิบดีชัดเจนเลยเนาะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย ถ้าเราจะทำข้อสอบให้เร็วๆเนี่ย เราเห็นช้อยโจทย์เราเห็นตัวเลือกข้อที่สองเนี่ย หลักการแบ่งแยกอำนาจ เราก็ต้องรู้ทันทีเลยนะว่าเป็นแบบประธานาธิบดีนะ ทีนี้โจทย์ข้อนี้เนี่ย เราสามารถตัดช้อยข้อสามกับข้อสี่ออกไปได้อีกนะ ระบบฉันทานุมัติและระบบเลือกตั้งเนี่ย อันนี้ไม่มีนะ ก็อย่างที่เรารู้ๆกันนะว่ามันมีอยู่แค่สามประเภทถูกไหม ก็คือระบบรัฐสภา ระบบประธานาธิบดี และระบบกึ่งประธานาธิบดีกึ่งรัฐสภานะ ซึ่งตารางนี้เนี่ยควรจำให้ได้นะ แล้วก็ต้องรู้ด้วยนะว่าแต่ละประเทศเนี่ยใช้ระบบไหนนะ ออกข้อสอบแน่นอน ขอสรุปอีกทีนึงนะ รัฐสภาเนี่ยเด่นๆก็จะเป็นการเชื่อมอำนาจนะ นายกยุบสภาได้ ลงมติไม่ไว้วางใจได้นะ แต่ในขณะที่ประธานาธิบดีนะจะเป็นการแยกอำนาจนะ แล้วก็ไม่มีสิทธิ์ทั้งสองอันเนาะ ส่วนกึ่งประธานาธิบดีเนี่ย ก็คือจะมีทั้งประธานาธิบดีและเป็นมีทั้งนายกนะ เป็นแบบผสมผสานเนาะ เพราะฉะนั้นข้อที่สิบเก้านะ ตอบข้อที่สองค่ะ
เรียนจบแล้ว อย่าลืมเข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลาในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ